<laughs> การว่ายน้ำก็สบาย
ถ่ายคลิปนะ ถ่ายคลิป
การว่ายน้ำก็ไม่ได้แย่เสมอไป การว่ายน้ำมันจะปลอดภัยอย่างมาก ถ้าคุณไม่โดนฉลามงาบ ซึ่ง วิธีการว่ายน้ำก็คือคือมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ว่ายน้ำก็ว่ายน้ำไปจนถึงห้องหนีได้ เอ้ยคุณก็จะว่ายน้ำได้อยู่แล้ว สมมติคุณจะว่ายน้ำท่าดีๆคุณก็ดีมาก แต่คุณห้าม แต่คุณต้องระวังฉลามตัวข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้า ฉลามเนี่ย เพราะมันอันตรายอย่างมาก ไม่ มันจะกัดกูแล้ว มันจะกัดกูแล้ว มันจะกัดกูแล้ว